สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ ทางช่อง YouTube ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านปกรณ์แทรกเตอร์ขอนแก่นนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมาอัปเดตนะครับรถที่ขายได้นะครับ แล้วก็มาแนะนำรถเข้าใหม่นะครับ พอดีมีรถเข้ามาเพิ่มหลายรายการเลยนะครับ พอดีหายไป 2 วันนะครับ ไม่ได้มาอัปเดตนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในช่วงสายๆนะครับ สายของวันอังคารนะครับที่ 14 กรกฎาคมนะครับ 2563 นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ทีละคันเลยนะครับ คันแรกนะครับจะเป็น Kubota L3408 คันนี้เลยนะครับ L3408 คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 52 นะครับ คันนี้ปี 52 คันนี้เก็บสวยให้เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ใส่ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับให้ครับคันนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ คันนี้จะได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ จะได้ด้านหน้าแล้วก็ ผานพวนนะครับ ผานพวนก็จะเป็น ผาน DH 225 นะครับ Heavy พัดนะครับ ตาช้างนะครับ จะเป็นผาน 6 นะครับ คันนี้เครื่องเกียร์เทพเลยนะครับ ราคานะครับ ราคาคันนี้ก็อยู่ที่ 185,000 บาทนะครับ 185,000 บาท คันนี้สวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ ราคานี้ก็รวมเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ เช็คลูกมงลูกหมากนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ 185,000 บาทนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็นเจ้าคูโบต้า KRT 140 นะครับ ตอนนี้ KRT 140 เหลือแค่คันนี้คันเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว 140 ตัว PTO นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะได้ 2 ชิ้นนะครับ จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผาน 3 นะครับ ฝาครอบแล้วก็แบตมีนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ไว้นะครับ คันนี้จะมีเล่มทะเบียนด้วยนะครับ จดทะเบียนปี 54 นะครับ คันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 95,000 บาทเท่านั้นนะครับ 95,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้นะครับที่ เพิ่งเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น น้อง B นะครับ B2420 นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 56 นะครับ คันนี้ใช้งานได้แค่ 800 ชั่วโมงนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับ ราคานะครับ ราคาคันนี้ก็ ตัวนี้จะได้อุปกรณ์นะครับ 1 ชิ้นนะครับ จะได้ผานพวนนะครับ แล้วก็ตัวรถแล้วก็ผานพวนนะครับ จะไม่มีด้านหน้านะครับคันนี้ ราคาตามสภาพนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาท คันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ จดทะเบียนปี 56 นะครับ 149,000 บาทนะครับ ส่วน L45 คันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็น Kubota L3408 นะครับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้จะไม่มีเล่มทะเบียนนะครับจะเป็นเอกสารซื้อขายออกให้จากทางร้านนะครับ คันนี้ก็จะได้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับจะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับราคาก็จะอยู่ที่ 145,000 บาทนะครับ 145,000 บาท คันต่อมานะครับจะเป็น เจ้ายันมา EF494T นะครับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับยันมา49แรงนะครับ ยันมา49คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี55นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะได้2ชิ้นนะครับจะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับผานก็จะเป็นผาน6นะครับของ CMT นะครับเป็นผานคู่ตัวเลยนะครับ ราคานะครับก็จะอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ 295,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรถที่จอดโชว์นะครับอยู่หน้าร้านนะครับ เหลือคันไหนที่ยังขายได้บ้างนะครับ ที่จอดโชว์อยู่ด้านหน้านะครับที่ยังขายได้นะครับ ก็จะมี ยันมา35แรงคันนี้นะครับ คันนี้ยางหน้าใหม่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับยังไม่ได้เก็บสีนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับ ยันมา35แรงคันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี51นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะได้2ชิ้นนะครับจะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับผานพวนก็จะเป็นผาน5นะครับ ราคานะครับราคาก็จะอยู่ที่ 175,000 บาทนะครับ 175,000 บาทราคานี้ก็รวมเก็บสีให้รอบคันนะครับเปลี่ยนหลังคานะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเช็คจุดรั่วซึมให้นะครับ ในราคา 175,000 บาทนะครับแถมจะส่งให้ฟรีนะครับในระยะทาง300 กิโลเมตรแรกนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็น ยันมานะครับ EF 393T นะครับยันมา39แรง คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ39คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี57นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะได้2ชิ้นนะครับจะได้ด้านหน้าแล้วก็ผ่าน3นะครับ คันนี้เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนยางคู่หน้าให้ใหม่นะครับ ราคานะครับก็จะอยู่ที่ 255,000 บาทนะครับ 255,000 บาทนะครับ ตอนนี้รถที่ยังขายได้ก็ จะเหลือประมาณนี้นะครับ อยู่ด้านในที่ยังขายได้1คันนะครับก็จะเหลือ Kubota LC 708นะครับ เดี๋ยวเก็บงานเสร็จเดี๋ยวจะมา โชว์หน้าร้านให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมีรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวDC 70นะครับเข้ามาเพิ่ม1คันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ก็สามารถโทรสอบถาม โทรจอง หรือจะโทรนัดดูรถได้นะครับ ที่เบอร์ 088 นะครับ 328 5315 นะครับ 088 328 5315 นะครับ เดี๋ยว ถ้ามีรถเข้ามาใหม่เข้ามาเพิ่มอัปเดตยังไงนะครับ เดี๋ยวทางร้านก็จะมารีวิวอัปเดตให้ลูกค้าชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ